สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ดูเขา แย่ไข่มดแดงนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับ ทางไหนเนาะ นี่ครับนี่ก็จะเป็นทางน้ำนะครับ ทางน้ำไหลลงมาตรงนี้ ทางเล็กๆนะครับ ดูครับว่ามีรอย คนมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ ไม่มีรอยคนมา สงสัยไปอีก ทางหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ว้าว ว้าว โอ้ ครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปอีกนิดนึง นี่ก็จะเป็นทางน้ำนะครับ ทางสักทาง ทางแยกเลย โอ้แต่เขาจะไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับ ทางนี้เขาไม่น่าจะไปได้ ไม่มีรอย อะไรเลย นะครับ แต่อากาศเย็นสบายนะครับ ฟังเสียงกัน เหมือนฝนจะตกเลยครับ ว่าแล้วนะครับ ทำไม ห้วยแถวบ้าน มี ไม้ เยอะ มากๆ ฟังเสียงคนเอานะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนนะครับนี่ เดี๋ยวรออีกคน พาเข้าไปดีกว่านะครับ ผมเข้าไปคนเดียวคงจะ ไม่ไหวแน่ๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่คนที่ อยู่ในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวลงไปทางนู้นดีกว่า เห็นรอยคนเดินนะครับ ไม่ไปดีกว่าทางนี้ กลับ ไปอีกทางช่องทางหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวลองไปดูอีกทางนึงนะครับ น่าจะเป็นทางโน้นนะ ไม่ใช่ทางนี้ละ มีให้ไปแย่ไข่มดแดงไว้อะไรนะ นี่ครับน่าจะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่า ว่ามันห้วยใหญ่ เข้าไปด้านในนะครับ น่าจะอันนี้แหละ น่าจะตรงนี้ครับ จะลงไปไง ลองไปดูครับ แหย่ไข่มดแดง อยู่ใดเนาะ เพิ่นไปแหย่อยู่สิใด ได้ยินเสียงอยู่ครับ ลงไปยังไงเนี่ย นี่ก็เป็นทางเข้าไปนะครับ แต่ว่า อย่างว่าไม่มีคนพาเข้าไปก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับ เพราะว่าไม่ใช่คนพื้นที่นะครับ ได้ยินแต่เสียงลมนะครับ ไม่ได้ยินเสียงคนเลย เฮ้ย เข้าไปดีไหมเนี่ย ตรงนี้ลงได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่มั้ง ตรงนี้ ไปตรงนี้ดีกว่า ไปไปนี่นะครับ ไปได้อยู่ มีรอยเท้าคนอยู่ครับ รอยเท้าใหม่ๆ รอยเท้าคนหรือรอยเท้าสัตว์ หรือเปล่า นี่ก็เป็นอีก เส้นทางน้ำเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะไม่เข้าไปดีกว่า เพราะว่า ไม่มีคนนำทางนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมก็จะพา เพื่อนๆนะครับ เข้าไปดู ด้านในนะครับ ถ้ามีคนนำทางเข้าไปนะครับผม ว้าว ส่วนมากจะเป็นป่าไผ่นะครับ เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมจะมาหาหน่อไม้นะครับ ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหาหน่อไม้ที่นี่ หาเห็ดหาอะไรต่างๆนะครับ นี่ไม้เขาก็ตัดไว้ ตัดไว้ใช้นะครับ ไม่มีรองเท้าเดินป่านะครับ นี่ใส่รองเท้าแตะมา นี่ครับ ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรมาเลยนะครับ มาแบบเรียวๆเลย สดๆเลย ลองเข้าไปดูอีกนิดนึงนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มี ที่ที่เขาทำกินกันอยู่นะครับ เขามาตัดไม้ตัดอะไรเดี๋ยว เชื่อว่าเขามา ทำกินอยู่ที่นี่นะครับ นี่ผมเดินไปตามทางน้ำนะครับ ทางน้ำไหล ว้าว ไม่เห็นใครเลย ครับ ผมคิดว่าผม กลับดีกว่า เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ไป ตามภู นะครับ แล้วก็ไปลงทางนู้นดีกว่า ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ทางน้ำตรงนี้ก็ สูงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนี้ครับ เดินขึ้นไปตรงนี้ โอ้พอดีเลยหาที่ หาหน่อไม้นะครับ เดี๋ยว หน้าหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหาที่นี่แหละ โอเคเลย เจ๋ว ขึ้นไปได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เนี่ย หาทางขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ นกอะไร นกอะไรวะ ได้หรือเปล่าเนี่ย ไปอีกนิด ชุบ ตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลจากไอ้ ห้วยทางตรงนู้นนะครับ ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ นะครับ ไปไงเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย โอเคก็ ขึ้นมาแค่นี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับก็จะ หาคนนำทางให้นะครับก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเขาไปแย่ไข่มดแดงอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่เห็นวี่แววอะไรเลยนะครับเดี๋ยวกลัวฝนตกด้วยนะครับผม เดี๋ยวลงกลับลงไปที่เดิมนะครับ เพราะว่าไปปีนป่ายเขากลัวว่า ขาพลิกขาแพงไปแล้วก็จะทำให้ล้มนะครับ เซฟตัวเองไว้ก่อนครับ ความจริงต้องมีรองเท้าผ้าใบนะครับ แต่นี่ไม่มีนะครับก็เลย ไม่กล้าที่จะเดินนะครับ โอ้ ครับ กลับมาที่เดิม ว่าจะไต่ไปตรงนี้ไต่ไปได้ก็ ไม่น่าได้นะครับกลัวหล่น นี่ครับกลัวหล่นลงมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้า มีอะไรเกาะขึ้นไปก็คงจะได้นะครับแต่ว่า ไม่ดีกว่า โอเคครับโอกาสหน้านะครับผมจะใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ รองเท้านี้ไม่สะดวกนะครับ แล้วอย่างไม่ได้เอากระเป๋าสะพายมาด้วย ก็เลย นี้นะครับ ไม่ได้เอากระเป๋าสะพายขึ้นมาด้วย เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวเตรียม อะไรให้พร้อมนะครับ เพื่อที่จะมาเดินป่านะครับ อาจจะมาใช้ชีวิต ในป่าอีก อ่าสัก อี พี นะครับ สักคลิปนะครับ ว้าว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับ แต่ก็ อย่างน้อยก็ ขึ้นมาแล้วนะครับก็ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับไปคนเดียว ไม่ไหวแน่เพราะว่าเรา ไม่ได้เดินป่าทุกวันนะครับ ต้องเซฟตัวเองนะครับผม ว้าว อีกอย่าง รองเท้าแตะครับ มันเป็นรองเท้าแตะ ก็เลย ไม่ดีกว่า โอกาสหน้าเดี๋ยวมา ใหม่ โอเค คลิปนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับคลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม คลิปต่อไป เป็นคลิปอะไรก็มารอดูกันนะครับ มาที่นี่ไม่มีไม่มีผิดหวังนะครับเพราะว่า มี อะไรให้ถ่ายเยอะแยะนะครับ มีอะไรให้ถ่ายเยอะแยะ แบบวิถีชาวบ้านแบบ วิถีนายพราน วิถี คนทำมาหากินนะครับที่นี่นะครับมีให้ถ่ายเยอะ แล้วก็ มีคลิป ที่คุณภาพ ถือว่าโอเคนะครับ โอเค ใช้ได้อยู่นะครับคลิป ที่ผมถ่ายอยู่ที่นี่นะครับ เป็นคลิปที่ ทำได้ยากด้วย ถ้าไม่มีตากล้องนะครับ มันต้องมีตากล้องคนหนึ่งนะครับ ถึงจะ ทำได้ดีกว่านี้นะครับ นี่ก็ทำคนเดียวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ สมาชิกนะครับ <laughs> รอสมาชิกนะครับใครที่อยาก มา เที่ยว หรือว่ามา ทำคลิปที่นี่ก็ มาได้นะครับแต่ต้องเตรียม พร้อมทุกอย่างนะครับ ปลากายก็เยอะนะครับที่นี่ ปลาบึกก็มีนะครับ สายนักล่านะครับล่าปลานะครับ ที่นี่มีให้ล่านะครับ แต่ก็ต้อง รักษากฎระเบียบ ด้วยนะครับ ช่วงฤดูล่าเขาก็ให้ล่านะครับ โอเคคลิปคลิปนี้ก็ ไปดีกว่านะครับ ได้ดึงหรือยัง <laughs> โอ้ยบกล้าเข้าไปไหม บกล้าเข้าไปในคุณไหม เหรอ พอพออันนี้ไข่มดแดงบ่กล้าเข้าไปย่านไปหลง บ่กล้าเข้าไปย่านไปหลง เคยเข้าไป
ไปหั่น ส่วนมากเขาใช้ด่างแล้วตอนเขาใช้ด่างมันดีอะเมื่อวานนู้นยิงคนนึงใช้ด่างได้ดีจังอะ
เหรอวานนี้เขาก็มาลักอยู่นี่นะ
ไหน
อยู่นี่ ได้หลายจังหมดต่ำก็ห้าโลละ
ได้ฮะ
ป่าอันตะเพียนนะ
เออ
โอ้ย
มันไม่ได้พาเส้นมาเอาหุ้มมาใช้ตอกหลักถึงมันเป็นขึ้นอะไรอย่าง เอาไม่อย่างกลางทับไปเอา
บ่ บ่มัดกับปิวนะเนี่ย
เดี๋ยว เพราะว่า
เพิ่นงมหอยขึ้นเลย
ปล่อยที่เงินเลย
บ่มีก็เพิ่นงมอยู่นะ มันลงเครือบเบิด ไปแล้วว่า น้ำ น้ำคุณป่าบ่เคยกิน บ่เห็นให้มาจากคนก่อน
บ่
มีแต่คนวันหุ่งวันเหอยู่
วัน โอนผู้เดียวกันนะนะ เรือกันสองสามลำเมื่อวานนี้มามาเรานี่ฝนมันมืดมาตอนใกล้เที่ยงนะ
กลับดิ
เลยเก็บเบ็ดบ่มีคนอยู่จากคนนะ
<laughs>
ว่าเป็นอยู่งอยวะ
วะ
เออตัวของเอานะ ยังไงจอยมันก็กลับไปก่อนแกเอาเรือไปเด้
เหรอ
แล้วนี่อยู่คนเดียวแนมไปเลยก็บ่มีหึงลมหึงฝนกู้ยางอ้อ